สวัสดีค่ะนี่ค่ะ คุณสามีก็ ต่อสายไฟค่ะ แล้วเราก็ซื้อตัวอะไรนะคะโมนามู What you say we buy
ปั๊ม
ปั๊ม อ๋อไดโวค่ะ ใช่ค่ะไดโวนี่ค่ะ เราเอามาสูบน้ำใส่ต้นข้าวให้กับ สูบน้ำใส่ต้นข้าวให้เราให้ต้นข้าวเราค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตก น้ำแห้งมากเลยค่ะนี่ค่ะ ข้าวเราไม่มีน้ำเลย แห้งมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราได้น้ำแล้วนะ สุดยอดค่ะ สามีเก่งมากเราซื้อสายไฟมา แล้วก็ต่อเองยาวเลยค่ะ ประมาณกี่เมตรคะ darling How many meters from บ้านเรา come here
หนึ่งร้อย
โอ้ใช่อู้มากกว่าหนึ่งร้อยเมตรมั้ง
หนึ่งร้อยเมตร
ใช่ค่ะ ยาวมากเลย เพราะว่า มันไกลจากบ้านเห็นไหมคะบ้านอยู่นู่นนะ เราก็มาสูบตรงนี้นี่ค่ะ ปั๊มอยู่ที่นี่ค่ะนี่สาย นู่นค่ะ ปั๊มอยู่ข้างล่างนู่นนะในน้ำ นี่ดึงน้ำมาถึงนี่เลยนี่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตบมือค่ะ เย่ขอบคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ แปด เดือนกันยายนสองห้าหกสามค่ะ นี่ค่ะ คุณภรรยากับคุณสามีก็มาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ถอนหญ้าค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะนี่ วันนั้นบองชูอัปปือที่ปือ
Un petit peu.
บองชูเห็นไหมร้อนมากค่ะ แดดแรงค่ะนี่ค่ะ หญ้าเห็นไหมคะนี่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 ค่ะ ให้ชม เหมือนที่เคยบอกแหละ ปีนี้ เกษตรเรา ค่อนข้างจะต้องต่อสู้กับต้นหญ้าค่ะ หญ้าเยอะมากไม่งั้นเราก็จะไม่ได้รับประทานผลผลิตของเรา คุณสามีใช้เสียมเหรอคะ เอาเสียมมาด้วยเหรอคะ No answer โอเคค่ะ นี่ค่ะให้ชมทุ่งนา เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วให้ชมอีกรอบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มนามู bye bye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เราถอนหญ้านี่ค่ะ กิจกรรมไหนดูสิคะ โชว์โชว์โชว์ หญ้า
อย่า ไม่ดี
ใช่ค่ะหญ้าซึ่งเป็นเอ่อ นี่ค่ะ อยู่ในต้นข้าวของเราค่ะนี่ค่ะ เต็มเยอะมากๆนี่ค่ะ คุณสามีก็ถอน นี่ค่ะ ปีนี้เป็นเอ่อปีซึ่งแล้งมากๆค่ะ แล้วต้นหญ้านี่เต็ม ปีนี้ทางอีสานบ้านเราจะค่อนข้าง เดือดร้อนมากเลยค่ะ เพราะว่า หญ้าเยอะมากๆค่ะ ถ้าเราไม่ถอนช่วยเหลือต้นข้าวเราก็เราก็จะไม่ได้ผลผลิตนะคะ นี่ค่ะ ต้นข้าวของเราสวยค่ะ เขาของเรามีแปลงน้อยๆค่ะเราก็ทำกันไปสองคนตายายเพราะว่าเรา รักที่จะทำแล้วก็ ออกกำลังกายเนี่ยค่ะ หญ้าเยอะแค่ไหนเราก็จะสู้ค่ะสองคน ช่วยกัน แปลงนี้ก็ใหญ่อยู่ค่ะ ส่วนแปลงไหนโชว์สิคะโมนามู นี่ค่ะเยอะมากค่ะ เพราะเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเราไม่ใช้ยาเคมีคือเราไม่ใช้อะไรเลย เราใช้แรงอย่างเดียวค่ะ ด้วยหัวใจเพราะเรารักสุขภาพค่ะเราก็ดูแล เราจะสู้ค่ะโอเคไหมคะโมนามูสู้สู้ สู้สู้ เย้ขอบคุณค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจของชาวสวน ที่ ใจรักและอยากจะ นำสิ่งดีๆให้กับลูกๆหลานๆได้ศึกษาต่อไปว่าการเป็นเกษตร ชาวนาชาวสวนชาวไร่นั้นลำบาก แต่เราทำด้วยหัวใจเราจะมีความสุขค่ะ เราได้สุขภาพที่ดีด้วยค่ะปลอดสารเคมีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>
จุ๊บจุ๊บ
ค่ะสวัสดีค่ะ